เข้า 75 ไอ้ไข่ให้โชคให้แล้วตัวนี้ 1 ตุลาคม 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาติวกันต่อที่โรงเรียนความรวย วันนี้มาไวนะ ฝนจะตกไหมนะคะมาไวก็ได้เด้อนะอามาค่ะ มาก่อนนั่งหน้าเลยนะคะ บางคนบอกสอบผ่านอยู่ค่ะเด็กเครื่องเดียวค่าเทอมยังจ่ายบ่ทันเบิดอยู่ว่าซ่านนะคะ สอบผ่านแบบแบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งอ่ะงวดนี้ขอให้ได้เต็มๆนะคะ มาดูกันที่เลขของไอ้ไข่ให้โชคสำหรับงวดที่ผ่านมาให้เลขล่างมา 57 นะคะ ทุกคนออก 75 ออกเป็นตัวกลับนั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของไอ้ไข่ให้โชค และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดใหม่1 ตุลาคมไอ้ไข่ให้โชคก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะ มีด้วยกัน3หางสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมไอ้ไข่ให้โชคให้มา จะมีเลข 58 59 และเลข 79 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 58 59 และ 79 นั่นเองนะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของไอ้ไข่ให้โชคจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะ และมาดูกันที่ใบนี้สำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่นะคะทุกคนแต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง เป็นชุดตัวเลขของแอดพฤหัสนั่นเอง สถิติเข้ามาแล้ว 2 งวดเลยนะ1 กันยายนให้ 38 มาออกเป็นตัวกลับ 83 และงวดล่าสุดเลยก็คือ 16 กันยายนให้ 30 มาออก 03 ออกเป็นตัวกลับนั่นเองสำหรับงวด 16 กันยายนนะคะ และแอดมินเจอมาสำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมแอดพฤหัสให้มาสำหรับงวดนี้จะมีเลข 80 81 82 90 91 และเลข 92 นั่นเองนะคะ สังเกตเลยนะคะ ทั้งหมด 6 หางนี้ไม่ว่าจะเป็น 80 81 82 90 91 92 6 หางนี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดละเด่น เลขล่างแอดละเด่นให้มางวดนี้ 1 ตุลาคมนะคะ ก็มี 80 81 82 90 91 92 ที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดพฤหัสเรียกได้ว่าตรงกันทั้งหมด 6 หางกันเลยทีเดียวนะคะกับเลขของแอดละเด่น เลขล่างของแอดละเด่นนั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ ซึ่งเจ้าของข้อมูลเขาบอกว่าสูตรนี้ไปต่อนะคะเป็นงวดที่ 3 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะเดินต่อเป็น 3 งวดติดไหมเลขของแอดพฤหัสนะคะ จากนั้นมาดูกันที่ใบนี้สำหรับงวดที่แล้วเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะให้บนฟ้าตัวเดียวนั่นก็คือเลข 7 มา 16 กันยายนที่ผ่านมา ก็มา 703 นั่นเอง และสำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมให้บนฟ้าตัวเดียวงวดนี้ นั่นก็คือเลข 5 นั่นเองอีกครั้งนะคะ เลข 5 จะเป็น 5 อะไรสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ทีนี้มาต่อกันด้วยเลขของแอดนาอ้วนสำหรับเลขของนาอ้วนสำหรับฝั่งซ้ายจะเป็นภาพชุดเน้นชุดตัดนั่นเอง มี 3 ตัว 2 หาง นั่นก็คือเลข 529 กับ 628 นั่นเอง 2 ตัวจะมี 2992 2882 สำหรับชุดเน้นชุดตัดเลขของน้าอ้วนนะฝั่งซ้ายเป็นชุดเน้นชุดตัดนะ 2992 2882 ส่วนใบฝั่งขวาก็คือเป็นชุดเต็มของน้าอ้วนนั่นเอง 3 ตัวก็มี 618 617 และ 529 มาเช่นเดียวกันสำหรับชุดตัวเลขของน้าอ้วนงวดนี้ 1 ตุลาคมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดกุยซอกาวกันบ้างดีกว่าสำหรับวันนี้แอดกุยซอกาวให้มา 1 ตุลาคมนะ3 ตัวจะมีเลข 741 742 461 462 และ 452 นั่นเองนะสำหรับเลขเน้นลงล่างของเขาจะมีเลข 71 72 81 82 ให้เน้นเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือเลข 82 นั่นเองนะคะ 3 ตัวของเขาก็สวยอยู่นะคะทุกคน 741 417 นะคะแล้วก็ 461 ก็สวยเช่นเดียวกันมาลุ้นกันสำหรับชุดตัวเลขของแอดกุยซอกาวงวดนี้ 1 ตุลาคมจะเข้าไหมนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 8182 นี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดละเด่นแอดละเด่นก็ให้ 1828 มาเช่นเดียวกันตรงกันเลยกับเลขล่างของแอดกุยซอกาวมาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นชุดตัวเลขจากแอดเบดพารวยให้มาสำหรับงวดนี้นะคะ เน้นล่างเม็ดเดียวแขนๆเลย นั่นก็คือเลข 59 นั่นเองนะคะ เน้นหางเดียวเลย เน้นลงล่างเม็ดเดียวแขนๆงวดนี้ 1 ตุลาคมแอดเบดให้มานั่นก็คือเลข 59 นั่นเองแน่นอนเลย 5958 เป็นเลขเด่นเลขดังอยู่แล้วสำหรับงวดนี้นะคะ 5995 นี้ก็ตรงกันเลยกับเลขคู่โต๊ดบนฟ้า ตรงกันเลยกับใบมอเตอร์ไซค์เมื่อวานที่แอดมินนำมาฝาก ตรงกันเลยกับแอดดุยพารัน รวมไปถึงอีกหลายๆเจ้า 58 59 น่าจะตรงกันประมาณ 10 กว่าสำนักแล้วตอนนี้นะคะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมนะคะ และมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของแอดประกอบสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 กันยายนแอดประกอบให้ 037 มาเลขออก 703 2 ตัวแอดประกอบก็ให้ 03 เช่นเดียวกันก็ถือว่าเข้า 3 ตัวและ 2 ตัวบนฟ้าเลยสำหรับชุดตัวเลขของแอดประกอบงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะและสำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมแอดประกอบให้มาแล้ว เขาบอกว่าเน้นๆกันไปอีกครับนะคะงวดนี้ให้มา 3 ตัวหางเดียว นั่นก็คือเลข 085 นะคะ 2 ตัวจะมี 85 05 และเลข 08 นั่นเองนะคะ 085 85 ซึ่งก็ถือว่าเลขนี้ตรงกันหลายเจ้าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแอดประกอบให้ 2 ตัวบนฟ้านั่นเองส่วน 58 59 นะคะ ทุกคนเลข 85 เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้กันเป็นเลขล่างมาสำหรับงวดนี้นะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดประกอบเนี่ยจะเข้า 3 ตัวอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมซึ่งแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะ และมาต่อกันด้วยกับชุดตัวเลขของนุกนำโชคนุกนำโชคให้มางวดนี้ 1 ตุลาคม 2 ตัวจะมี 90 94 04 3 ตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลข 904 นั่นเองนะคะอ่ะ90 94 04 จะมาไหม04 งวดที่ผ่านมาเลขก็ออก 03 นั่นเองงวดนี้จะเป็น 04 ไหมอ่ะ04 ก็เป็นเลขที่ยังไม่มาสักทีนะทุกคนสำหรับเลข0นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมเลขจากนกนำโชคนะคะและมาดูกันที่ใบนี้สำหรับใบนี้เป็นเลขจากคุณดาวเรืองนั่นเองนะคุณดาวเรืองให้มาสำหรับงวดที่ผ่านมา 16 กันยายนให้ 75 เขาบอกว่าหาลอตเตอรี่ไว้ไม่ต้องกลับนะคะอ่ะก็มาจริงๆ 75 ลงล่างนะคะและสำหรับงวดใหม่งวดก่อนเขาก็ลงไว้ตั้งแต่ 4 กันยายนเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงซึ่งแอดมินเจอสำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคมก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองสำหรับงวดนี้ให้มาเขาบอกว่าหาลอตเตอรี่ไว้นะคะนั่นก็คือเลข 39 กับเลข 92 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 39 และเลข 92 นั่นเองสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้เน้นลงล่าง 3929 นั่นเองนะคะจากนั้นมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของแอสซังคนขี้ตั๋วนะคะให้มาแต่ว่าเป็นเลขล่างนั่นเองนะคะฝั่งขวาเป็นเลขล่างหางเดียวไปกลับสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคมแอสซังคนขี้ตั๋วให้มานั่นก็คือเลข 1881 อีกครั้งนะคะเลขล่างนะคะแอสซังคนให้มา 1881 ส่วนใบฝั่งซ้ายก็คือเป็นเลขหลัก 10 หลักหน่วยแอสซังคนขี้ตั๋วให้มาแล้วนั่นก็คือเลข 4 นั่นเองอีกครั้งนะคะหลัก 10 หลักหน่วยคือเลข 4 นั่นเองงวดนี้เขาให้เลข 4 มาส่วนชุดเต็มนะคะชุดเต็มก็คือเป็นชุด 8 หาง 9 หางที่แอดมินนำมาฝากงวดที่แล้วนั่นก็คือเลข 703 730 นั่นเองสำหรับใบนั้นเจ้าของข้อมูลเขาจะลงไว้ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะมาลุ้นกันสำหรับเลขของสังคนกี่ตั๋วก็เรียกได้ว่าสุดปังเข้า 3 ตัวตรงๆติดกัน 3 งวดจากนั้นก็หลุดงวดเดียวหลุดงวด 332 แล้วก็มาต่ออีก 703 นั่นเองเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆ 3 ตัว 4 งวดอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดที่ 5 งวดนี้นะคะทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านรับทรัพย์ไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนแอดมินเอาใจช่วยเลยขอให้สอบผ่านทุกท่านเลยขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.